เสร็จแล้วนะคะทุกคน ย่าก็ตักอันนี้ให้หมวยนะคะ หมวยก็จะไม่ใส่เครื่องเทศเข้าไป เอเอ มะเขือเทศเข้าไป ส่วนของย่าก็ ตักเลยเหมือนกัน เดี๋ยวก็จะเกียมอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวไปนะคะ ระบบของย่าเนาะไม่เผ็ดก็จะไม่ใช่เราอะไรประมาณเนี้ย โอเค ต้มยำหรือแกงเผ็ด อันนี้ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ แต่แซ่บแน่นอน ไอ้ย่าลืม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  เราจะขาดนางเอกไปได้ยังไง นี่ใส่เข้าไปเยอะๆผักชีช่วงนี้มันถูก ถูกเราก็ใส่เยอะ มันแพงเราก็ใส่หน่อยเดียวพอ <laughs> อันนี้ของย่านะเนี่ย นี่ หน้าตาเป็นไงล่ะ อันนี้ของหมวย ตักไปให้ช่างสักถุงหนึ่ง อันที่จริงน้องบอกว่าน้องทำจับฉ่ายไปแล้วหม้อใหญ่มาก ไม่ให้เราตักไปอีก แต่เราก็ ทำเยอะทุกคน ก็เลยแบ่งกันกินไป เดี๋ยวก็จะเอาไว้ เพราะว่าเอาไว้หน่อยนึง เออ ตอนกลับมาเดี๋ยว ทำกับข้าวไม่ทันเหมือนวันก่อนเที่ยวก่อนเนาะ ไปพึ่งมาม่าอีกทุกคน ถุงใหญ่ใส่นิดเดียวอย่างเขาว่า ใส่ไปเยอะๆ ของช่างยาก็จะไม่ใส่พริกไปนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาอยากเผ็ดก็ให้เขาเติมเอาเอง เราจะได้รู้ของไผ่เป็นของไผ่ เพราะเราจะใส่รวมกันไป ถุงใหญ่มาหือมา เราก็จะใส่ไปในถุงนี้ มันก็จะร้อนอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ของมวย นี่ของย่านะคะ ทีนี้เราก็ เก็บ ได้แล้ว อันนี้ก็จะตักข้าวนะคะทุกคน ตักข้าวไปสักซองเป็นโต เราก็จะไม่มีการไปซื้อเขากินนอกจาก หมวยจะกินขนมเล็กน้อยข้างนอกเนาะ ข้าวนี้ก็ห่อไปเลย หนึ่งปิ่นโต โอเค เอาไว้แค่นี้พอ จะผิดอีกแล้วเนี่ยปิ่นโตเนี่ย แค่นี้ก็พร้อมเดินทางแล้วนะคะ นี่หนึ่งปิ่นโต เรียบร้อยพร้อม จะเตรียมตัวคนก่อน ก็เป็นอีกคลิปนึงนะคะ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่าสักหนึ่งไลค์หนึ่งเลิฟนะคะ คลิปนี้ก็จะลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาเป็นแรงใจให้ย่าทุกครั้งที่ลงคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ